นักกีฬาคนไหนอยากมีอนาคตที่ดี คุณจะต้องเริ่มบ่มเพาะกิจวัตรประจำวันหรือนิสัยในแต่ละวันของคุณด้วยสิ่งดีๆ แล้วทำอย่างไรบ้างที่จะทำให้คุณมีอนาคตที่ดี ประสบความสำเร็จบนเส้นทางของการเป็นนักกีฬา หรือได้คว้าแชมป์ต่างๆ ดังนั้นวันนี้มาสำรวจมาเช็คว่าเราจะบ่มเพาะกิจวัตรประจำวันของเราอย่างไร เพราะสิ่งที่เราทำวันนี้จะเป็นตัวกำหนดในอนาคตของวันพรุ่งนี้และวันต่อๆไป ข้อที่หนึ่งคือจงทำให้กิจวัตรประจำวันของคุณเนี่ยสอดคล้องกับเป้าหมาย ดังนั้นวันนี้เป้าหมายของคุณชัดโฟกัสมันแล้วเดินต่อไปแล้วคุณจะเห็นว่าสิ่งที่เราคาดหวังสิ่งที่เรากำหนดนั้นไม่ใช่เรื่องยากอีกต่อไป ดังนั้นวันนี้สิ่งที่เรากำหนดแล้ว แล้วสิ่งที่เราทำในวันนี้ ในการตื่นเช้ามาฝึกซ้อม ในการตื่นเช้ามาฝึกสมาธิในการตื่น ไปฝึกกับโค้ชต่างๆ วันนี้สอดคล้องกับเป้าหมายไหม ถ้าสอดคล้องคุณไปต่อในข้อที่สองนะคะ ข้อที่สองคือว่าชีวิตของนักกีฬาเนี่ยวันนี้ คือผลรวมของกิจวัตรประจำวัน นั่นหมายความว่า สิ่งที่คุณทำมาตั้งแต่เด็กในช่วงเวลาเรียนในช่วงเวลาฝึกในช่วงเวลาของการใช้ชีวิตวันนี้คือสิ่งที่มันเก็บสะสมมาทำให้คุณเป็นวันนี้ทำให้คุณประสบความสำเร็จในวันนี้ ดังนั้นวันนี้ถ้าใครกำลังจะเริ่มตัดสินใจเป็นนักกีฬาหรือพ่อแม่ผู้ปกครองอยากที่จะสนับสนุนลูกเล่นกีฬาวันนี้คุณก็จะต้องสร้างเส้นทางหรือสร้างแผนที่พิมพ์เขียวของลูกของคุณ ตั้งแต่อยู่ในท้องหรือเขาเริ่มเกิดมาว่าเราจะเดินยังไง เพราะสิ่งที่เป็นกิจวัตรประจำวัน สิ่งที่เป็นนิสัยที่เราปลูกฝังลูกของทุกในทุกๆวันคือชีวิตของเขาในอนาคตนั่นเอง ข้อสุดท้ายก็คือกิจวัตร ประจำวันของนักกีฬาทุกคนว่า เรากำหนดว่าเราเป็นใคร เรากำลังจะทำอะไร และเราจะไปที่ไหนสิ่งเหล่านี้เลยค่ะ ที่จะทำให้ทบทวนตัวเองในทุกวัน และมันก็จะกำหนดว่ากิจวัตรประจำวันวันนี้ เราเหมาะสมแล้วหรือยังใครที่ชอบคลิปนี้ช่วยกันกดไลค์กดแชร์และ Subscribe ที่ YouTube Channel ดร.วาว Sport Expert แล้วพบกันค่ะ